สำหรับใครที่ดูสงครามส่งด่วนแล้วเชิญทางนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูนะคะ ก็อาจจะ skip ข้ามคลิปนี้ไปก่อน เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะมีเนื้อหาที่เป็นการ spoil ได้ แต่ถ้าไปดูมาแล้ว ก็อย่าลืมกลับมาดูทนายหมิวด้วยนะคะฉากสำคัญนะคะที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะคะ ต้องขอยืมคำพี่รุ่ยเจียมานะคะ ตอนที่พี่รุ่ยเจียบอกว่ามึงถูกถีบตกรถไฟจำได้ไหมคะ ส่วนถูกถีบตกรถไฟมันคืออะไร เราก็ต้องย้อนกลับไปนะคะ ถึงฉากฉากหนึ่งจำได้ไหมคะ ที่สันติเนี่ยไปเมืองจีนจนได้ไอเดียกลับมาว่าอยากจะทำขนส่งทั่วประเทศนะคะ เนื่องจากไปเห็นราคาที่มันสามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะ ก็ได้เจอกับเฮียคณินนะคะ เฮียคณินเนี่ยก็เป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ ซึ่งจริงก่อนหน้าก็เคยเจอกันมาแล้ว ก็คงจะเห็นแววพอเห็นที่สนามบินขากลับจากเมืองจีนเนี่ยก็ถึงกับอัพตั๋วเครื่องบินนะคะ เพื่อให้ได้นั่งด้วยกัน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีประโยคเด็ดนะคะว่าเฮียคณินเนี่ยขอซื้อค่าเสือกจำได้ไหมคะ ด้วยการที่ขอซื้อคอนโดที่สันติเนี่ยถูกหลอกขายมาให้เอาไปขายต่อนะคะในราคา 19 ล้านบาท ทีนี้เนี่ยเริ่มต้นนะคะ ถ้าจำกันได้เนี่ยทุนจดทะเบียนนะคะที่ร่วมทำธุรกิจ Express ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 100 ล้านบาทสันติเนี่ยมีเงิน 19 ล้าน ตีเป็น 19% จากทุนจดทะเบียน 100 ล้านบาท ทีเนี้ยฉากถีบตกรถไฟมันก็มาตอนนี้แหละค่ะ ด้วยความที่จริงๆแล้วเฮียเนี่ยก็ไม่ได้หวังดีกับสันติอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ โดยที่ตั้งใจว่าจะให้ลูกชายเนี่ยขึ้นมาเป็น CEO หรือว่าเป็นผู้บริหาร ก็เลยใช้วิธีการเพิ่มทุนจดทะเบียนค่ะ จาก 100 ล้านบาทเนี่ยเป็น 1,000 ล้านบาท จาก 19% เนี่ยมันเหลือ 1.9% ทันที ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะเวลาที่เรานะคะทำบริษัทจำกัด เราทำบริษัทจำกัดเนี่ยมันจะสามารถที่จะเพิ่มทุนลดทุน หรือว่าเราทำการเปลี่ยนแปลงในบริษัทได้ ซึ่งการเพิ่มทุนเนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งที่คลาสสิกมาก อันนี้นะคะหมิวอยากจะให้ SME หรือว่าโดยเฉพาะ สตาร์ทอัพนะคะฟังกันนะคะหมิวอยากจะมาชวนคุยให้คิดนิดนึงว่าวิธีการนะคะของคนเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็น VC เป็น Angel หรือว่าเป็นนายทุนนะคะที่เรียกตัวเองว่า Investor ทั้งหลายเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาในรูปแบบเดียวกัน ทีนี้เนี่ยพอจะใช้วิธีการเพิ่มทุนใช่ไหมคะ คนที่เป็นต้นคิดไอเดียแท้ๆเลยอย่างในเรื่องก็คือสันติไม่สามารถที่จะเพิ่มเงินไปในหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาได้นะคะ จากร้อยล้านเนี่ยไปเป็นพันล้านนะคะ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยการขายหุ้นเพิ่มทุนในบริษัทจำกัดนะคะ จะต้องขายให้ผู้ถือหุ้นปัจจุบันในสัดส่วนเท่าเดิมก่อน ซึ่งในสัดส่วนเท่าเดิมคืออะไร สันติมีอยู่ 19% แปลว่าหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาอีก 900 ล้านบาทนั่นนะคะ สันติมีสิทธิ์ซื้อนะคะ 19% ของหุ้นที่ออกใหม่ เอามาเพิ่มทุน แต่ถ้าเกิดเพิ่มไม่ได้ มันจะถูกลดมูลค่าไป หรือว่าเป็นการไดลูท ตอนแรกเนี่ย 19 ล้านใน 100 ล้าน มันยังได้ 19% แต่ 19 ล้านใน 1,000 ล้าน เหลือ 1.9% ทันทีค่ะ ทั้งที่เป็นคนต้นคิดทุกอย่างนะคะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปกันต่อนะคะ ต้องบอกก่อนว่า การที่สันติเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ทราบไหม อันนี้เราต้องมานั่งดูกันด้วยนะคะว่าเวลาที่เราวาง structure บริษัทตั้งแต่แรกนะคะ สิทธิ์ในการที่เราจะเพิ่มทุนนะคะ ต้องบอกว่าจะใช้ 75% ของคะแนนเสียงนะคะในการโหวตให้มีการเพิ่มทุนบริษัท หากเราไม่ได้ล็อกในข้อบังคับ หรือว่าทำความตกลงระหว่างผู้ถือหุ้นให้ดีอะค่ะ ต้องบอกว่าตรงนี้การถือหุ้น 19% เนี่ยน่ากลัวมากๆ การถือหุ้น 19% นะคะ แม้ว่าสันตินะคะไม่เข้าประชุม ก็ไม่ได้แปลว่าจะเพิ่มทุนกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสันติเลย พอไม่มีสันติเนี่ยยังไงก็เพิ่มทุนได้อยู่แล้ว ถ้าหากเหลือหุ้นแค่นี้แล้วนะคะ สิทธิ์ในการที่จะบริหารจัดการอะไรเนี่ยก็ย่อมเป็นเรื่องยาก แม้จะเป็นกรรมการแล้วนะคะ แต่อย่าลืมว่าเสียงเพียงแค่ 1.9% นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะรักษาตำแหน่งกรรมการไว้ได้ เพราะว่าผู้ถือหุ้นอื่นๆนะคะ ที่มีสิทธิ์มากกว่านั้นเนี่ยก็สามารถที่จะโหวตเปลี่ยนกรรมการได้อยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ในเวลานั้นสันติอาจจะได้เป็นกรรมการอยู่หรือไม่ก็ตาม ข้อคิดตรงนี้ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังมองหา VC กำลังมองหา Angel หรือกำลังมี Investor ที่เป็นแมวมองเข้ามาทาบทาม ขอลงทุนในบริษัทนะคะ ตัวเลขที่มาในตอนแรกต้องบอกว่ามันจะหอมหวนชวนคิดมากๆ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าทางที่ Investor VC หรือ Angel ทั้งหลายเนี่ยจะเข้ามาเป็นใหญ่ในบริษัท Startup เนี่ยทำได้ไม่ยากเลยนะคะ สิ่งที่จะป้องกันได้นะคะ ก็คือ1นะคะสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นนะคะ เราจะต้องดูเรื่องของการสิทธิ์ในการโหวตนะคะ หรือว่าการที่เราจะนับองค์ประชุมหรือว่าทำมติที่ประชุมขึ้นมานะคะ เราจะต้องมีการวาง strategy นะคะ วางแผนเพื่อที่จะทำให้มันรัดกุมขึ้นว่าในขณะที่เราเนี่ยเป็นมี2ฝ่ายนะคะ ทั้ง2ฝ่ายต้อง balance กัน การจะเป็นองค์ประชุมได้ทั้ง2กลุ่มต้องเข้าประชุมนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ยังไม่ไปรวมถึงเรื่องของการ exit จากการเป็นผู้ถือหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการขายหุ้นที่เพิ่มกระบวนการขั้นตอนนะคะ เพื่อซื้อเวลาด้วยเพื่อให้ได้รับแจ้งด้วย เหล่านี้ยังรุกลามไปถึงข้อบังคับบริษัทต่างๆ ที่จะล้อมาจากสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้น ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอุดมการณ์มีไอเดีย มีโน้ตฮาวแต่อาจจะยังไม่มีเงินทุนนะคะ ให้ความสำคัญกับกฎหมายตรงนี้ ให้การป้องกันตัวเอง ลองมองสังเกตนะคะ ความเป็นไปได้ ความเสี่ยงที่เราจะสูญเสียโน้ตฮาวหรือว่ากิจการที่เราตั้งใจทำมานะคะ มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่จะสูญเสียให้กับผู้ที่มีเงินนะคะ ป้องกันเอาไว้ดีกว่ารอให้เหตุมันเกิด เราควรจะต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ แล้วก็อย่าใจร้อนมากเกินไป หรือมีไอเดียอะไรไว้ เราอาจจะต้องถือไพ่บางอย่างเอาไว้ให้มันเหนือกว่า ให้เขาขาดเราไม่ได้ อันนี้ก็ทนายหมิวฝากไว้นะคะสำหรับหนังเรื่องนี้ที่ได้ข้อคิดสาระดีๆค่ะ